วันนี้ยอดผู้ติดเชื้อโควิดนี่ เท่าไหร่นะคุณจิตรวิสุทธ์นะ
อืมหมื่นเท่าไหร่16,000ไหม
คือละหมื่นอัพมา
ใช่
ตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนนะวันนี้16,000ใช่ 16,462 คน
อืม ใช่ครับ
ไม่น้อยเสียชีวิต 27 รายด้วยกัน
ไม่น้อยไม่น้อย อืมครับ
นะครับที่พูดตรงนี้ก็เพราะว่าทางท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ท่านบอกว่าจะเพิ่มจำนวนเตียงรองรับอีก 1,000 เตียง
อืม อืมนะฮะ
ครอบคลุมทั่วพื้นที่ของกทมนะครับ
ครับ อืม
เพราะว่าผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นยังสูงอยู่อ่ะ
เพิ่มขึ้น อืมนะฮะก็เพิ่มรองรับเนี่ยอีก1,000เตียง
ฮะ ครับ
ทางท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับก็ท่านลงไปตรวจดูความพร้อมนะฮะยังศูนย์พักคอยนะครับเพื่อส่งต่อหรือ
ฮะ
Community Isolation
ฮะ
นะครับในวัดสะพานเขตคลองเตยนะครับ
ครับ
ซึ่งเปิดรองรับผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยมาตั้งแต่เมื่อมีการระบาดใหม่ๆนะ
อืม
หรือรวมแล้วเนี่ย2 ปีนะ ที่เปิดมานะครับแล้วก็มีเตียงรองรับผู้ป่วยทั้งหมดเนี่ย500
ฮะ
เตียง
ครับ
นะครับขณะนี้ก็มีผู้ครองเตียงไปแล้วเนี่ย400 เตียง
ฮะ
นะครับซึ่งผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะต่อสถานการณ์ที่มีผู้ติดเชื้อรายวันเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อืม ฮะ
แม้ว่าตอนนี้เองเนี่ยศูนย์พักคอยอาจจะลดลงไปบ้าง นะแต่ก็สั่งการให้ทุกพื้นที่เนี่ยเตรียมเพิ่มศูนย์พักคอย
ครับ
ขึ้นมารองรับนะประชาชนผู้ติดเชื้ออีก
ครับ
1,000 เตียง
อ่า
นะก็ครอบคลุมนะฮะ13 จุด นะครับ13 จุดนะครับปัจจุบันกรุงเทพมหานครก็มีศูนย์พักคอยส่งต่อรวม 3,500 เตียง
ครับ
นะครับก็มีผู้ครองเตียงไปแล้วเนี่ยเกือบครึ่งนะครับหรือร้อยละ
ฮะ
45 นะครับหากเพิ่มจำนวนเตียงขึ้นตามอีกเป้าหมายเนี่ย
อืม
1,000 เตียงก็จะสามารถรองรับผู้ป่วยติดเชื้อไม่ตกหล่นอย่างแน่นอน
ฮะ ก็เนี่ยเอาเป็นว่าก็เอาแต่ว่าลุยเต็มที่อ่ะ
ใช่ฮะ
เราก็ต้องดูแลตัวเองเต็มที่ด้วยเหมือนกันนะ
ยังเหมือนเดิมยังต้องป้องกันตัวเองเหมือนเดิมนะฮะ
ใช่ใช่